มาทวนคำถามกันสักหน่อย เมื่อเรานำธูปติดไฟจุ่มลงไปในขวดทดลองที่มีตับไก่สดอยู่จะเกิดปฏิกิริยาแบบใดขึ้นการทดลองนี้ช่าง เอ๋ย ฮ่า เกิดไฟลุกขึ้นที่ปลายธูป ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่า ในตับของเราจะทำหน้าที่ในการกำจัดสารแปลกปลอมบางชนิดที่เข้าไปในร่างกายเช่นไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ เพราะถ้ามีสารชนิดนี้อยู่ในร่างกายมากจนเกินไปก็ทำให้มันกลายเป็นพิษต่อร่างกายได้ ตับจึงจำเป็นต้องสร้างเอนไซม์พิเศษตัวหนึ่งขึ้นมาทำหน้าที่สลายและเปลี่ยนไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ให้กลายเป็นออกซิเจนที่มีประโยชน์ต่อเซลล์ ดังนั้นเมื่อเราเทน้ำยาล้างแผลหรือไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ลงในตับสดที่ยังคงมีเอนไซม์อยู่ จึงเกิดการทำปฏิกิริยาก่อให้เกิดฟองก๊าซออกซิเจนจำนวนมากขึ้นในหลอดทดลองรูปชมพู่เมื่อเราเอาธูปที่มีประกายไฟติดอยู่ไปจ่อใกล้ฟองก๊าซออกซิเจนที่เป็นปัจจัยสำคัญในการเผาไหม้จึงเป็นเหตุให้เกิดไฟลุกวาบขึ้นที่ปลายธูปได้นั่นเอง
ปกติทำให้ไฟติดเราต้องใช้
ออกซิเจน
ใช่แล้วครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในตับที่เราผสมไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ลงไปเนี่ยจะมีออกซิเจนหลงเหลืออยู่หรือเปล่าลองดูนะครับ ใส่เข้าไปก่อนอย่างนี้ รอมันฟองมันฟูนิดนึงนะครับค่อยๆนะครับค่อยๆจับไปแล้วก็ช้าๆนะครับแล้วดูผลนะครับเป็นยังไงอ่ะ เป็นไงครับ อ่าชัดเจนนะครับเอาขึ้นมาได้เลย และนี่แหละครับคือการทำปฏิกิริยานะครับกับเอนไซม์ในตับกับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นั่นเองนะครับทำให้เกิดออกซิเจนขึ้นมาได้อย่างนี้นี่เอง